สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ เอ่อ <coughs> ทำการคุยกับ AI กันครับผมโดย AI ผมขอตั้งชื่อมันก่อนแล้วกัน สวัสดีแล้วกันนะ สวัสดี อีสวัสดี สวัสดีเราด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือได้บ้างไหมคะ หมายเหตุ เนื่องจากฉันเป็นเพียงโมเดลภาษา ฉันจึงไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆ เช่น ตั้งนาฬิกาปลุกถ่ายรูป หรือควบคุมไฟได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นเกมทายคำกับเขาดูครับผม เรามาเล่นเกมทายคำกัน
ได้เลยค่ะ พร้อมเล่นเกมทายคำแล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่า
งั้นเดี๋ยวจะนะครับผม เอานี้เลย
ไททันนั่นเองค่ะ เป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ในเรื่อง Attack on Titan ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่สูงใหญ่กว่ามาก พวกมันชอบกินคน และเป็นศัตรูตัวฉกาจของมนุษยชาติ ในฐานะโมเดลภาษา
เอา
AI ฉันสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับ Attack on Titan ได้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวละคร
โอ้
พลังของไททัน
น่าจะมีความเก่งอยู่นะผม โอเค ในเมื่อเขารู้รายละเอียด งั้นเราลองส่งรูปไททันไปให้เขาดูกัน รูปไททันเกาะแล้วกัน
จากภาพที่คุณให้มานี่คือไททันเกราะ Armored Titan ครับ ไททันเกราะเป็นหนึ่งในไททันที่มีสติปัญญา และเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความแข็งแกร่งของผิวหนังที่แข็งราวกับเหล็ก ทำให้สามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ไททันกราวยังมีความแข็งแกร่งทางกายภาพ
ไททันกลาวคืออะไรวะ เราจะลองพูดเข้าไป คือไททันกาวคืออะไรก่อน งง
ไททันกาวนั้นไม่ใช่คำที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่อง Attack on Titan อย่างเป็นทางการนะครับ อาจจะเป็นคำที่แฟนๆ ตั้งขึ้นมาเอง เพื่อเรียกไททันที่มีลักษณะเฉพาะบางอย่าง หรืออาจ
โอเค ขออภัย
บ๊ายบายนะครับทุกคน ใครที่อยากให้ผมมาทำคลิปกับคุณเฟสอีก อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย